ครับ
Yeah, should have both.
เขา ขอความร่วมมือนะครับอุปกรณ์ป้องกันหูตานะครับ สวมด้วยนะครับก็เดี๋ยวภาพจะออกไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบ๊อบจะคอยอธิบายนะครับ อธิบาย stage นี้ให้ฟังนะครับ แล้วผมจะค่อยๆแปล
Okay, everybody good with that? All right, so I'm just going to, gonna shoot this stage, guys. I'm gonna do it, I think, a couple different ways. First way I'm gonna do it is from back to front.
วิธีการที่เขาจะยิง stage นี้นะครับ เขาจะเริ่มจากข้างหลังไปข้างหน้านะครับ เคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับ
And I'm just gonna shoot it kind of run and gun, IPSC style, doing a speed reload
โอเค
as we go here.
เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเคลื่อนที่ทำลายเป้าหมายไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ทำการ speed reload นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นการอธิบายว่าเขาจะทำเทคนิคอะไรก็บันทึกตรงนั้นนะครับ
So the main thing I'm looking at when I looked at this stage before, okay, I'm trying to find a place to save a position.
โอเคจะเห็นได้ว่าบ๊อบนะครับเคลื่อนที่เข้ามานะครับแล้วก็พยายามที่จะวางตำแหน่งของตัวเองเพื่อที่จะทำการยิงนะครับ
So you got six of these slots in the wall. I don't want to shoot from all six of them if I don't have to.
โอเค
So I figured out a way to do it in four of them.
โอเคเขาจะเห็นได้ว่าจุดที่ออกนะครับจะมีอยู่ 4 จุดนะครับเขาจะพยายามที่จะยิงให้ได้มุมที่เสียน้อยที่สุดนะครับ โดยเขาจะพยายามยิงให้ได้ในมุมที่ประมาณ 4
ไมกันครับไมกัน
So yeah, you guys will see I'm going to shoot.
ปืนที่บ๊อบใช้ฮะ
I got to think about this ahead of time quite a bit, so that when I shoot it, it's automatic. Okay? So I don't really want to have to be thinking my way through the stage or I'm going to be slow. I got to have it in my head programmed to go a little faster.
เขาจะพยายามที่จะโปรแกรมตัวเองนะครับ ให้ยิงโดยที่ไม่ต้องคิดนะครับ ยิงโดยที่ไม่ต้องคิดครับ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ในขณะที่ทำการยิง
So anyways, yeah, you'll see, and I'll shoot the steel at the end. Yeah, I try not to fall down. I'm not trying to make excuses, but my knee is actually fairly injured, so if I look a little off, that's what it is.
โอเค เขาพยายามที่จะไม่หาเหตุที่จะอ้างนะครับ เพียงแต่ว่าเข่าตอนนี้เขามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ถ้าเห็นท่าวิ่งแบกๆนั่นคืออาการเข่าเขาเจ็บครับไม่ใช่เทคนิคอะไร
Okay.
โอเค please.
All right.
Okay, yep, I'm going to be careful. Everybody make sure they come back. All right, we'll see if I remember how to do this. We're going to start. It's just going to be a toes touching on the board here, hands at sides, guns loaded.
โอเคนะครับเท้าชิดนะครับ แขนวางข้างลำตัวนะครับ โอเค ชุด Shooter load and make ready.
พริกไทยเหรอ
I'm going to time myself. I'll say stand by.
เขาจะปล่อยด้วยตัวเองเลยนะครับ
Two, and make sure to shoot the headshot. On these close partial ones, I'm going to shoot the headshots.
เป้าแรกจะเลือกที่จะยิงที่หัวนะครับ
เป็น ไลฟ์สดอยู่ใจเย็น
All right, here we go.
โอเค
Stand by.
Very good. นั่งผิดจุด นั่งเหมือนรับสะเก็ดอ่ะ ดีนะมีพี่เขาบัง อ้าวแต่นะ
ได้นะครับ เป็นพยานนัดนี้คือ100 รูนะครับชิดกันอยู่อย่างนี้เลย
ตุ๊ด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 
ทำไมตอนเรายิงมันไม่ได้อย่างงี้วะปืนนี้
มันขึ้นอยู่เนี่ยมันอย่าไปโทษปืนมาโทษคน
I'm gonna load my mag.
เอาโหลดลูกให้บ๊อบหน่อยค่ะ
1395.
นี่ท่านผู้ชมประมาณ 20,000 กว่าคนแล้ว แต่กูมีเพื่อนอยู่1,000 เดียว
กี่หมื่นคนดูแล้ว
20,000 กว่าพี่ตอนนี้จะแสนแล้ว
20,000 กว่า ในนั้นมีหนูไหม
ไม่มี ก็มึงไม่เปิด
อ๋อได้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 เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ให้
หนาแน่นมากหนาแน่นมาก
ไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดไปเลยพี่น้อง
เมมเต็มต้องไลฟ์สด
เก็บไว้ดูทีหลัง
ก็ไปเปิดดูทีหลัง
นี่ครับเห็นบ๊อบไหมครับนี่บ๊อบอยู่ตรงนี้ครับ ใกล้ชิดกัน โอ้โหนี่จะเข้าไปสิงแล้วเธอ จะไปสิงบ๊อบนะ
กระเป๋าหายไปแล้วมั้งอยู่ที่โต๊ะ
ขอซ่อมเป้าหน่อยครับเอโอไลฟ์สดไลฟ์สด
Yeah. It's already begin winter. Yeah. They said it's already winter yesterday. Yeah, it's here last year this time. I definitely sweated.
เดินไปนู่น บ๊อบ100 รูอันนู้น
All right.
You can
Anybody got any
เนี่ยเดินมา ถ่ายบ๊อบอ่ะชุดร้อยรัวเนี่ย
By chance. 1395, I was down 2.
ไหนไหนไหน
วัดกระสุนไหม
เฮ้ยหนึ่งไม้ ล้อเล่นล้อเล่น
อ้าวไม่ทันแล้ว
Still dropped a couple off down here.
นี่ แกะ
Two round.
Two?
Yeah.
Yeah, two shots.
Two shot.
Yep.
แหมเข้าไปใกล้เลยนะมึงไม่ถ่ายที่ไข่เลยล่ะ
เกือบสิงแล้ว
ไลฟ์สดเลยพี่
ไอ้สดกันเลย
ไลฟ์สดกันเลยสุดยอดครับ
ครับ ให้พี่น้องเราได้ดูด้วย
Yeah, what he wanted me to do, which I'll do.
ให้ช่วยอะไรบอกนะพี่
ฮะ
ให้ช่วยอะไรบอกนะพี่
Which I could do right now, I do the same thing.
ยิงรอบหนึ่ง สาบินมันตั้งไกล
Well, I'll see how I do. If I do okay, if I do it, if I don't, I'll do it again. But I'll do it.
สองรอบ
Yeah, so
ประกันมันหลุดปะอันไหนวะ
Is that all tape?
ไม่เป็นไรไม่วันเดียว